สวัสดีค่ะทุกท่านคะ New Auto Sales Master ญาณิศา แซ่ผ่งค่ะ ชื่อเล่นว่าอาพงนะคะ อาพงเข้าสู่ธุรกิจอะโทมี่ตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ วันนี้สามารถมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้ ในฐานะ New Auto Sales Master ต้องขอบคุณคนเยอะมากเลยค่ะนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณ partner ทุกคนของพงค่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของอาพงไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศจะได้ยินไม่ได้ยินก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อนอะโทมี่ประเทศไทยทุกคนค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะอะโทมี่ต่างประเทศ global ทุกคนค่ะนะคะไม่แบ่งนะคะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะคะและขอบคุณท่านประธานป้าฮันกิวค่ะ นะคะ ทำไมสุดท้ายต้องขอบคุณท่านประธานป้าฮันกิว อาผมคิดว่านะคะตัวเองอ่ะโชคดีมากๆเลยทำไมมาเจอ คนที่เขาสร้างบริษัทที่เหมือนว่าตัวเองสร้างมาจริงๆอะค่ะ อาผมโชคดีจริงๆว่าเฮ้ยมีบริษัทแบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอบริษัทที่คือดูไปแล้วทุกอย่างอะออกแบบมาเพื่อฉันน่ะ คือออกแบบมาเพื่อญาณิศานะคะเพราะว่าทุกอย่างคือฉัน นะคะโอเคเดี๋ยวมาฟังกันอีก part หนึ่งนะคะขอบคุณไปหมดแล้วเนาะนะคะอาพงเองอะค่ะอย่างที่บอกค่ะรู้จักอะโทมี่ตั้งแต่ปี 2017 ใช่ไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะอาพงศึกษามาอย่างดีค่ะอาพงคิดว่าคงจะมีน้อยคนมากนักนะคะที่ ศึกษาธุรกิจศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างดีละเอียดเลยค่ะเหมือนอาพงนะคะ อาพงศึกษาค่ะโดยที่ตัวเองไม่เคยทำธุรกิจขายตรงมาไม่เคยทำเครือข่ายมาเลยไปศึกษาว่าอะโทมี่คืออะไรเรารู้ภาษาจีนรู้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็พองูงูปลาปลาบ้างดูหมดทุกภาษา นะคะและก็เว็บไซต์ที่เป็นตัวหนังสือค่ะแปลเป็นภาษาไทยไม่พอแปลเป็นภาษาจีนอีกค่ะว่าความหมายตรงกันไหมว่าบริษัทอะโทมี่เนี้ยค่ะเป็นบริษัทแบบไหนกันแน่สุดท้ายค่ะอาพงชัวร์ค่ะ ชัวร์ค่ะว่าบริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทที่ดีจริงนะคะท่านประธานปาฮันกิวเป็นท่านประธานที่ ดีจริงๆเป็นผู้นำที่อาพงเองค่ะสามารถเดินตามด้วยได้จริงๆเพราะว่าอาพงไม่ตัดสินใจไปมั่วซั่วนะคะ มันคือครั้งสุดท้ายในชีวิตที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะนะคะ อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะว่า ตอนเด็กอะค่ะที่จริงอะอาพงเป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งค่ะแต่ไม่ใช่เด็กขยันนะคะมีไหมคะใครที่แบบไม่ต้องอ่านหนังสือสามารถสอบได้ที่1ที่2อะมีไหมคะ <laughs> ไม่มีค่ะจริง น้อยมากเพราะว่าแทบจะไม่มี แต่ฉันคือคนคนนั้นค่ะ เย้ คือสงสัยตัวเองนะคะไม่ต้องอ่านหนังสือแต่สอบมาสอบได้ที่1ที่2อะค่ะแต่ถามว่าที่1ที่2ได้ประโยชน์อะไรทำให้เรารวยได้ไหมตอนโต ไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนที่ทำงานค่ะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ รายได้เดือนหนึ่งหลายล้านนะคะ แต่ก็เจ๊งค่ะ นะคะเจ๊งอยู่ดีเขาบอกว่าเธอไม่เหมาะกับทำธุรกิจบุญวาสนาไม่ใช่อย่างนั้นโอเค แล้วก็กลับมาทำงานประจำค่ะปัจจุบันทำงานประจำค่ะอาพงทำธุรกิจอะโทมี่เป็นงานเสริมนะคะ ทำหลังเลิกงาน5 โมงค่ะแล้วก็ทำวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะนะคะหลายคนคิดว่าเราทำงานอะโทมี่ full time เนอะแต่จริงๆค่ะทำ part time ค่ะปัจจุบันก็ยัง part time นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้อาพงเองอะค่ะนะคะมั่นใจเลยว่า เฮ้ยชีวิตอะมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ตอนที่อาพงคิดได้แบบนี้ค่ะตอนอายุ 40 แล้วนะคะจะเหลืออีกสักกี่ปีใช่ไหมคะ ก็เลยมองหาโอกาสนะคะดูอย่างดีมองอย่างดีค่ะโชคดีมาเจออะโทมี่ค่ะนะคะอาพงสรุปง่ายๆแบบนี้ว่าทำไมอาพงถึงเลือกอะโทมี่และก็ ทำไมอะโทมี่ถึงตอบโจทย์อาพงได้อย่างนี้จุดนี้นะคะอาพงอยากจะให้ทุกคนได้ไปคิดค่ะทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณอยากทำอะโทมี่ คุณต้องคิดก่อนค่ะว่าทำไมคุณถึงทำ วันนี้หากว่าคุณใช้สินค้าดีเนี่ยใช้แล้วสวยขึ้นยังไงก็ใช้ต่อใช่ไหมคะแต่การที่คุณจะตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะคุณจะต้องคิดให้ดีว่าทำไมคุณถึงทำคุณจะต้องหา why ของคุณให้เจอให้ได้อาพงเองนะคะสรุปได้แบบ6ข้อง่ายๆค่ะอาพงรู้ค่ะว่าอะโทมี่ค่ะไม่ต้องลงทุนเงินนะคะไม่ต้องตุนสินค้ามีเว็บไซต์มี shopping mall ของบริษัทที่บริษัทเขาเปิดให้เรียบร้อยแล้วอาพงไม่ต้องมาเปิดเองแค่เราใช้สินค้าค่ะบอกต่อเพื่อนเราก็เป็นเจ้าของร้านได้แล้วนะคะแล้วก็จุดที่2อาพงรู้ค่ะว่าการที่ทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใคร ด้วยนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบไปต่อล้อต่อเถียงคนนะคะไม่ใช่ไปเอาละเอาเปรียบคนไม่ชอบไปแบบแข่งแย่งชิงดีกับใคร เหมาะมากเลยนะคะคิดว่า งานนี้เนี่ยที่เรา ควรที่จะทำเพียงแค่เราเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเปลี่ยนยี่ห้อที่ใช้เท่านั้นเองแล้วก็เราก็มาศึกษาข้อมูลสินค้าต่างๆว่าดียังไง เอาข้อมูลที่เราไปศึกษานี่แหละค่ะไปบอกต่อให้คนอื่นสบายใจมากไม่ต้องไปขายของนะคะและอาพงรู้ค่ะว่าท่านประธานปาฮันกิลและก็ดร.ลีซอนยอนนะคะท่านเป็นผู้นำที่เป็นผู้นำตัวอย่างที่ดีให้กับเรามีคำสอนดีๆให้กับเราในแต่ละปีนะคะเมื่อก่อนอาพงจะต้องเสียเงินไปหาความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองอะค่ะคือเอาของใส่ในหัวตัวเองเนี่ยเดือนหนึ่งปีหนึ่งอะหลายพันเป็นหมื่นนะคะแต่พอมาเจอท่านประธานปาฮันกิลมาเจอดร.ลีซอนยอนประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยค่ะนะคะเราก็เลยสามารถที่จะมีการพัฒนาตัวเองไปด้วยในตัวได้นะคะและอาพงรู้ค่ะว่าอะโทมี่มีสินค้าที่ดีไม่แพงโดยเราไม่ต้องแม้แต่การไปแนะนำคนสินค้าก็ไม่เกิดการเปรียบเทียบค่ะนะคะและก็ในส่วนของเครือข่ายนะคะคำว่าเครือข่ายเนี่ยส่วนตัวเราไม่เคยทำเราแค่ศึกษาแล้วว่าเอาแบบที่ง่ายๆความเป็นไปได้นะคะการซื้อของเกิดการซื้อซ้ำหรือเปล่าแค่นี้มันก็จะเกิดอัตโนมัติพอเกิดอัตโนมัติแบบนี้อาพงก็จะเกิด passive income ใช่ไหมคะเพราะว่า passive income หมายถึงความมั่นคงค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาพงตามหาไงคะความมั่นคงในชีวิตบั้นปลายนี่แหละค่ะและอาพงรู้ว่ารหัสสมาชิกอะโทมี่ของอาพงนะคะ partner ที่อาพงสปอนเซอร์มา partner ไปสปอนเซอร์ partner มาทุกคนค่ะเป็นองค์กรของอาพงรหัสอาพงรหัสเท่าไหร่ส่งต่อให้ลูกได้ค่ะตอนนี้อาพงเป็น Auto Sales Master หากว่าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างน้อยลูกของอาพงมารับต่อ Auto Sales Master ได้ค่ะรายได้เท่าไหร่ทราบไหมคะ เอาไม่ทราบไม่ทราบแล้วจะเป็นได้ยังไง Auto Sales Master ของอะโทมี่ขั้นต่ำเริ่มต้นเท่าไหร่คะ เป็นได้ทุกคนนะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราอาจจะต้องให้ความสำคัญนะคะหลายคนจะบอกถามพงว่าอาพง ทำงานประจำไปด้วยทำอะโทมี่ไปด้วยเหนื่อยไหม อ่ะถามว่า เหนื่อยไหมคะทุกคนมองพง ไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยค่ะขนาดยืนอยู่นี่พูดยังเหนื่อยเลยค่ะเพราะว่าต้องใช้พลังนะคะใครบอกว่าไม่เหนื่อยคะเหนื่อย อาพงก็คน นะคะ <laughs> เป็นคนใครทำอะโทมี่ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะเหนื่อยค่ะอาพงก็คนอาพงก็เหนื่อยแต่ว่า อาพงแค่เหนื่อยกายไม่ได้เหนื่อยใจค่ะ นะคะเหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจต้องแยกแยะให้ออกนะคะอาพงไม่บ่นค่ะเพราะว่าอาพงชัดเจนแล้วก็รู้เป้าหมายของตัวเองเป็นอย่างดีนะคะไม่เหนื่อยใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่ทำคือสิ่งที่ตัวเองชอบ นะคะและก็ไม่ท้อไม่ถอยเพราะอาพงเชื่อมั่นว่าอะโทมี่อะค่ะสามารถทำให้อาพงประสบความสำเร็จได้จริงๆนะคะไม่เพียงแต่อาพงประสบความสำเร็จได้อาพงยังสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าอะโทมี่เนี่ยไปช่วยเหลือคนได้หลายหลายคนอย่างน้อย partner ของเรานะคะทุกท่านคะทุกท่านต้องเชื่อนะคะ ต้องเชื่อค่ะ นะคะไม่เชื่อไม่ได้หากว่าคุณเองยังไม่เชื่อแล้วสวรรค์จะเชื่อคุณได้ยังไงใช่ไหมคะเราจะต้องเชื่อว่าเราเป็น Auto Sales Master ได้นะคะก่อนที่คุณจะเชื่อจะทำจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะอย่าลืมคำพูดอาพงคำอีกคำหนึ่งสุดท้ายนะคะจำไว้นะคะ confirm กับตัวเองก่อน confirm กับตัวเองก่อนค่ะ ตัวเองทำไมถึงทำอะโทมี่ หา why ของตัวเองให้เจอ why ที่ไม่ใช่ why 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 นะคะ why เนี่ย W H Y หา why ของตัวเองให้เจอว่าทำไมถึงทำอะโทมี่เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดค่ะที่จะนำพาตัวเราเองเนี่ยเดินไปให้ได้ตลอดรอดฝั่งหากว่าแม้แต่ why ของตัวเองคุณยังหาไม่ได้นะคะจะบอกให้เลยค่ะไม่มีทางรอด งานอะไรก็แล้วแต่เป็นไปไม่ได้ที่ไม่มีอุปสรรคค่ะมีอุปสรรคกันทุกงานแต่หากว่าคุณหา why เจอคุณจะเดินไปอย่างมีพลังใจสุดท้ายนี้นะคะขอฝากไว้นะคะอย่าลืมหาอะไรคะ why สะกดยังไงคะ เป็น Auto Sales Master กันได้ทุกคนแน่นอนนะคะโอเคเราเจอกันที่ Diamond ไม่ใช่ Master นะคะ Auto Diamond Master โอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ